สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำบอนสีสองต้นมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะคะ แล้วก็จะมีคำถามถามท่านผู้รู้ด้วยค่ะ ว่าบอนสีสองต้นนี้ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เพราะว่า สองต้นนี้เราเอฟมาจากที่เดียวกันค่ะ จากสวนเดียวกันค่ะ แต่ได้มาคนละชื่อนะคะ เอามาชมต้นแรกเลยดีกว่าค่ะต้นนี้นะคะก็คือท้าวรำไพค่ะ ท้าวรำไพเราได้มาเขาก็ ยังไม่ทันใหญ่ทันโตนะคะยังเป็นเด็กอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ กัดสีแล้ว แต่ต้นเขายังไม่โตเท่าไหร่ค่ะ เขาชื่อท้าวรำไพก็เคยเห็นเข้าใจและทราบอยู่แล้วว่าต้นนี้ก็คือท้าวรำไพเพราะว่า เราเคยมีก่อนหน้านี้แล้วก็เคยนำมาเลี้ยงอยู่ค่ะ ก็คือเป็นต้นลักษณะนี้ เป็นบอนป้ายนะคะท้าวรำไพนี้ก็เป็นบอนป้ายดูที่ ก้านใบก็ออกสีแดงค่ะ อย่างที่เห็นนี้นะคะ เพียงแต่ว่าบาง ก้านแรกๆของเขาอาจจะไม่แดงเหมือนก้านอื่นนะคะ แต่ว่าก้านต่อๆมา เขาก็จะเป็นสีชมพูหรือสีแดงนี่แหละค่ะ แล้วก็สำหรับอีกต้นหนึ่งนะคะเขาก็ได้มาจากสวนเดียวกันเช่นเดียวกัน ในนามว่า บอนสีเทพเทวาค่ะ ดูลักษณะก็เป็นบอนป้ายเช่นเดียวกันนะคะกับ ท้าวรำไพค่ะ ดูลักษณะการป้ายดูลักษณะลำต้น นะคะ เขาก็ลำต้นเขาก็มีก้านแดงๆเช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกับท้าวรำไพเลยนะคะที่วางอยู่ใกล้กันตรงนี้ค่ะ ก็เลยสงสัยว่า หน้าตาเขาคล้ายกันแบบนี้ เขาน่าจะเป็น ชื่อเดียวกันไหมคะ เพียงแต่ว่าอีกต้นหนึ่งก้านยาวหน่อยอีกต้นหนึ่ง ก้านสั้นๆค่ะ เพราะว่าเขายังเป็นเบบีอยู่นะคะ ดู การสีของเขาก็สี ที่กัดสีมาก็สีชมพูออกแดงเช่นเดียวกันค่ะ วางใกล้กันนะนี่คือนะคะ สีเดียวกันเลยค่ะ ถ้าจะเป็นดูที่เม็ดกระจายกระจายอยู่ตามใบนะคะเม็ดเล็กๆสีขาวตามใบ คือเทพเทวาเขาก็จะมีจุดกระจายนิดหน่อยเหมือนกันกับ ท้าวรำไพนะคะ นี่คือท้าวรำไพก็มีเม็ด เล็กๆน้อยๆกระจายอยู่นิดหน่อยค่ะ อย่างนี้ค่ะเหมือนกันเลยคล้ายกันเลยค่ะ เป็นบอนใบป้ายเหมือนกันนะคะ เขาก็สวยทั้งคู่แหละค่ะก็เลย อยากจะมาสอบถามท่านผู้รู้ว่า ดูตรงไหนที่มันแตกต่างกันให้เรารู้ว่ามันเป็นคนละต้นกันค่ะ เพราะว่าสีเขาเหมือนกัน ลายก็คล้ายกันป้ายการป้ายก็ลักษณะเดียวกัน ก็ ลงมาสอบถามท่านผู้รู้อยู่ดูนะคะว่าสองต้นนี้หาความแตกต่างกันตรงไหนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ